สวัสดีค่ะ คงจะแบบ เบื่อเสียงเปิดอีดีแล้วแบบไม่เป็นไร ทนฟังต่อนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Jubchay Channel เนาะ กลับมากันอีกแล้วสำหรับ episode ที่ 6 ของซีรีส์ นางเจื๋อดาว นะคะ ก็ดูกันให้เบื่อไปเลยนะซีรีส์นี้ก็ปวดหัว เลิกปวดหัวก่อนกินพาราไปเนาะปวดหัวกินพาราค่ะนะคะ <laughs> โอเค ไปดูกันดีกว่าวันนี้จะไปเจอใครเริ่มเลย
No one knows the way I feel, can't let it.
ตุ๊กตาหนามว่ะ
เออเออตัวเลยไม่บอกด้วย
ยังไม่บอก มันจะมี อีกอันหนึ่งขึ้นมาปะ
ไม่มีไม่มีขึ้นจะขึ้นก็ขึ้นเลย
ขึ้นอันเดียว ก็คือขึ้นอันเดียว
อืม
นะ มาค่ะ
ลานเก็บของเก่านะคะ
ออโตเฮเวน
แบบเล็กๆและไม้น้อยๆนะ
มีไหมนี่โอ้โอ้โอ้ปิด ไม่มีโทเทมอยู่แถวนี้นะคะ
ตรงเครื่องอะตรงเครื่องมันชอบมี เดินนะน้องเดินนะ
เดินอยู่เดินอยู่ นี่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 
มีไหม นี่ไง
เขาเป็นใบ เขาเป็นใบ เขาเป็นใบ
เขาตามเธอน่ะ
แต่เขาเร็วมากเลยนะเธอ
ใช่เขาเล่นเป็นนะคนนี้
โอ้ยมันมีกันไม้มันมีกันไม้ โอ้ยใครทำให้เขาไม่ย่อเลยอย่างนี้นี่
สงสารเลือดกระฉูด เดี๋ยวเขาหาให้
มันมีกั้นไม้นะคะ มีค่ะขอหนึ่งแมท
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เปิงดีที่เธอจะไม่ได้ใช้ อีกต่อไป
โอ้
โอ้ no
ฉันกลับเข้าไปที่ไม้ไม่ทันน่ะ
ไม่เป็นไร
ของวีค่ะ <laughs> ลด แล้วมึงก็ไม่ปั่นกันเลยอย่างนี้
ปั่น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 เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ไม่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 อีพวกนั้นมันก็คือไม่ปั่นกันเลยอย่างนี้
ปั่นอยู่
อยู่ตัวเดียว เออเลิศขอบคุณค่ะ
นี่ไง
ดึงเลยเดี๋ยวบล็อกให้
ไปก่อน
มันไม่เอาฉันนะ
ไม่เป็นไร
ตามไหมวะ
มันไปทางลึก
อ่ะ มันไม่ได้มารถแตกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ทางลึก
ฉันจะบูนแล้วนะ
มันอยู่ เออบูเลยบูเลยมันอยู่เครื่องด้านข้างนู่น
แต่อีดอกพอเอา perk ระเบิดมาก็คือเอาตัวไม่กระทืบเครื่องมางง
กระทืบอยู่มันกระทืบอยู่
โอเค สวย
ฮิวตัวเองได้ยัง
กำลังจะฮิว เดี๋ยวฉันอยู่เครื่องบูนนะ
เออเออทำฮิวไปทำไปทำไป พี่ติดปอกกำบัง มันมีอุ้มมือมังกรนะ
และอีเพื่อนเฮียนี่เอามาหากูเนี่ยส้นตีนขอบคุณค่ะ หาเครื่องอื่นปั่นก่อน แล้วคือแบบ แม่งเดินมาแบบ
ใครหลุด ใครถอนเสาอ่ะใครถอนเสา
โคตรตั้งใจเลยน่าจะเป็นยูอีปะ เธอปั่นอยู่ในบ้านเหรอ
มันปั่นอยู่ข้างบ้านมันมีอุ้มมือมังกรนะเธอปั่นไว้ก่อนถ้ามันพังเครื่องอ่ะเดี๋ยวมันจะนั่น
อืม
มันจะติดปอดกำบัง
แล้วมันแล้วมันลากมาเล่นกันข้างบ้านไงเออ
มันอยู่ข้างบ้านข้างบ้านระวังระวังระวังฉี่ก่อนก็ได้
ไม่เขารักเดียวใจเดียว
โอเคโอเค
เอาอยู่อีก
คนที่ถอนเสาสินะจะเป็นผู้ถูกเลือกคนต่อไป
อืม อืม นั่นไง
นี่ไงกูว่าละ
แล้วเธอจะไปตกต่อไป
ไปหาภูมิเปล่า
อืม มันกลับไปเฝ้า
ภูมิ อ่ะไปก่อน
อือฮึ เจอฉันเจอฉันดึงได้ดึงนะ
ถึงไม่น่าทันว่ะ เข้าก็ไม่บอกพี่จะได้ไม่ต้องเข้าไง ไป
มันกลับไปนะมันกลับไป
โอ้ยกระตุกที่อะไรเนี่ย กูไปก่อนไหม
อืมแต่ฉันมาระเบิดตอนนั้นไปแล้วนะ
เอาหน้าลื่นหน้าลื่น
เอ้า
มี
เคียอะไรเนี่ย อิดบล็อกหนังหยีมาก
โคไว้
ครบอยู่ครบอยู่ มัน เราเหลือกับยูอีอยู่
อืม
มาละมาละมาละ เอาฉันมาละ เอาเจาะ
เอายูอี
ยูอีอีเหี้ย
อีโง่
มันจะไปเอาเธอ อีเมกอยู่นู่นค่ะ
ไป ไป
เอายูอีไปแขวน
<laughs> ไปก่อนไปก่อนภูมิจะตายแล้วนะ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่อยู่อีกฝั่งแล้ว อีเมกอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
ฉันปั่นเครื่องอยู่นะ
นี่เม็กอยู่นี่
ทำอะไรอะ
หิวไง มึงก็กลัวเกินยูอี อีเม็กมึงช่วยกูฮิวก่อนโอเคโอเคโอเค
มันอยู่กับฉันนะ
เธออยู่ไหน
กลางแมปกลางแมป
มันต้องหากล่องอะ ไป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 
ไปอยู่ ปั่นไฟเถอะค่ะอีพวกหนังหนี
ไปยังไม่ต้องพับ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  ไม่เอาพี่จะเอาภูมิวะ
ยูอีกก็ไม่บอกกูเลย
ระวัง
ขอบคุณนะอีเนี่ย มึงถอนเสาตอนนี้เนี่ยนะอีสัตว์ อุ้มกูเสาก็เกิดพอดี
เต็มยัง
ยังครึ่งหนึ่งเอง
เต็มยัง
ยูอีดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว มึงไม่บอกกูอะ
โอ้มึงไม่บล็อก มึงจะฮิวทำไมถ้ามึงไม่บล็อกอ่ะ
อืม มันจะมานะ
เดี๋ยวพี่หลุดหก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป ไป
ตามชายเอียอะไรก่อน มึงปั่นไฟดิอีเหี้ยเมกอะ
ตกอะไรก่อนวะ ไอ้เวนพี่อยู่บ้านเล็กนะ
อืมโอเคปั่นอยู่กับเมกปั่นอยู่กับเมก เกมโคตรกระตุกเลย
อืม ไปนะไปนะไปนะ
เมกโดนละ ฉันกำลังอ้อมไป
ปล่อย
ประตูบ้านเล็กนะ
ปล่อยปล่อยเน็กโดนเออไปประตูบ้านเล็กเลย
ปล่อย ปล่อยเลยไม่เอา ไม่ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่ไปช่วยมันเอง ไปเปิดประตูเลย
ยูอีเปิดอยู่ ยิวกันอยู่แป๊บนึง
กูกวนมันอยู่
อยู่นะแป๊บนึง
อืมเดี๋ยวพี่กำลังไปช่วย
โอเค
มันกำลังไปนะ
มันมามัน
มึงอย่าดึง
ไอ้เฮียยูอีปล่อยกู
ไป
มันกลับไปมั้ย
เอ้ยเอาใคร มันไม่เอาพี่มันเอาอีเม็ก
โอเค รู้เรื่อง นอนไป
นี่ไง ไอ้ซื่อบื้อ
และอีเมกเป็นตัวที่ลากผีมาหาฉันต้นเกมนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันจะเอากูแล้วภูมิ นาลื่นนาลื่นนาลื่นเฮ้ยโดนแล้วไปดึงมาหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง ยูอีล่ะ
มันกลับมาแล้ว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 
ฉันกำลังเปิดประตู
อุ้มอยู่ไหน
กำลังเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งอยู่
อ๋อมันอุ้มอยู่อีมันอุ้มแล้วมันอุ้มแล้ว
ไม่เหลืออีกเฟสหนึ่งไม่เป็นไร เข้าให้ได้อยู่
ต้องการคนแตะต้องการคนแตะ ที่อยู่ข้างบ้าน
ประตูไปละ
คิมูระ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 
มันพุ่งมาหาฉัน มันกลับไปแล้วมันกลับไปมันกลับไป ไปบล็อกกิมุระฉันบล็อกกิมุระ บล็อกกิมุระมันเฟสเดี๋ยวแตกไง
เป็นไรนี่
ประตูเปิดหมดแล้วถ้ามึงไม่วิ่งออกประตูกันก็เจริญพรขโยม
ไปแล้วกูไปละอีนั่นบอทอีนั่นบอท
หยอกเดี๋ยวเอนติตี้ เธอออกแล้วออกเลยนะฉันจะออกแล้ว
กูไปแล้วกูไปละกูไปละกูไปละกู
ฉันก็จะออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะโดน
ไปละกูไปละ
เสียบ อืมปล่อยนอนค่ะ
อืมปล่อยแม่งไอ้สัตว์ไม่ยอมออกดีนัก
ขอแต้มหน่อย
กูกะว่าจะล้มให้มึงเลยนะแต่มึงไม่ออกไง
อืม
ตายไป
เรียบร้อย ยื้อแบบ
โอ้คะแนน
เป็นเกมที่
ยื้อสุดแล้วนะ
ยื้อแบบอีดอกยื้อยื้ออี
เออ โอ้จุกอะไรไปแล้วนะจะ200วิละ จุกอะไรก่อน
ดูกันแบบยั่ว
มันถ้าจะกมันถ้าจะงอนอ่ะไอ้โดนตันไม้ไปสี่แผ่น <laughs> ไอ้ที่เจอโฮปไปวิ่งอย่างไวกระตุกแบบ เกือบไม่รอด
ๆไม่ แต่แบบอีดอกตกใจอยู่นะ กันไม้อ่ะคือ ต้นเกมเลยอ่ะกันไม้คืออีเหี้ย
<laughs> ถ้าโดนตีแล้วโดนเลยดีนะพี่เจอโทเทมก่อนไม่งั้นตายหาพอดี
อืม เลิศมากพี่สาว โอเคนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ episode นี้เป็นไงกันบ้างถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ แล้วก็อย่างเดิมเหมือนเดิมเลยฝากติดตามเพจแล้วก็ TikTok ด้วยนะคะไปก่อนนะบ๊ายบาย